สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูพี่นิคอีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ปลอดภัยในยานพาหนะค่ะ และวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ประเภทของยานพาหนะค่ะ ยานพาหนะแต่ละชนิดมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปนะคะ เราสามารถแบ่งประเภทของยานพาหนะออกเป็น 3 ประเภทค่ะ 1. ยานพาหนะทางบกค่ะ ยานพาหนะทางบก หมายถึงยานพาหนะประเภทรถที่มีล้อ และรถที่เดินด้วยกำลังเครื่องยนต์โดยใช้พลังงานเชื้อเพลิง เช่น น้ำมัน ก๊าซ หรือกำลังไฟฟ้า ได้แก่ จักรยาน รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถไฟ รถบัส รวมถึงรถบรรทุก รถพ่วงชนิดต่างๆด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ยานพาหนะทางน้ำค่ะ ยานพาหนะทางน้ำเป็นยานพาหนะที่ใช้ในน้ำ พาหนะทางน้ำมีความสามารถในการขับเคลื่อน ไม่ว่าจะโดยการใช้ใบเรือ ใช้ไม้พาย หรือติดเครื่องยนต์ค่ะ ได้แก่ เรือพาย เรือใบ เรือดำน้ำ และเรือชนิดต่างๆค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ยานพาหนะทางอากาศค่ะ ยานพาหนะทางอากาศ คือยานพาหนะสำหรับการเดินทางที่สามารถบินไปในอากาศได้ค่ะ เช่น เครื่องบิน จรวด เฮลิคอปเตอร์ และบอลลูนค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูก็มีเกมสนุกๆ มาให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ เอ๊ะ เด็กๆพร้อมกันแล้วยังคะ เก่งมากเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ภาพนี้เด็กๆทราบไหมคะ ว่าเป็นภาพอะไร เก่งมากเลยค่ะ เครื่องบินค่ะ แล้วเครื่องบินเป็นยานพาหนะชนิดไหนคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เครื่องบินเป็นยานพาหนะทางอากาศค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปกันนะคะเด็กๆ เอ๊ะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ค่ะ ถูกต้องค่ะ รถไฟ แล้วรถไฟเนี่ยนะคะ เป็นยานพาหนะทางไหนคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ รถไฟเป็นยานพาหนะทางบกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปกันเลยนะคะ นี่ภาพอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เป็นภาพเรือ แล้วเรือเป็นยานพาหนะประเภทไหนคะ เก่งมากเลยค่ะ เรือเป็นยานพาหนะทางน้ำค่ะ วันนี้นะคะ เด็กๆทุกคนก็ได้ตอบคำถามของคุณครูได้เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้รู้จักประเภทของยานพาหนะทั้ง3ประเภทกันไปแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆพอจะจำกันได้ไหมคะ เอ๊ะ แล้วยานพาหนะที่บ้านของเด็กๆล่ะคะ มีประเภทอะไรกันบ้าง เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปคู่กับยานพาหนะที่บ้านของเด็กๆ ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องให้คุณครูและเพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะคะ แล้วพรุ่งนี้คุณครูจะมีอะไรมาฝากเด็กๆอีกบ้างนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย